ว่าบางทีก็อาจจะผิดแต่ให้รู้ว่าผิดถ้าเขาบอกว่าปิจารณ์พระเจ้าอยู่ห่วว่าผิดให้ขอทราบว่าผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อนฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณ์ เรียกว่าละเมิดประมาัต์ละเมิดให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละมเมิดผิดเขาก็ถูกถูก,ถกประชาชนบอมคือเป็นเรื่องของขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์อย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกก็ไม่ว่าแต่ถ้าวิจารณ์ผิด ไม่ดีแต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจาร์ไม่ให้แล้วเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญไว้อย่างนั้นก็ลงท้ายก็เลยพระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่ yeah, อยู่ในฐานะลำบากพระแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่ให้วิจารณ์ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี้มต้องวิจาร์ต้องต้อง ละเมิดล็อกไม่ให้เดยไม่ให้ละเมิดพระเจ้าอยู่หัวเสียพระจะอยู่หัวเป็นคนไม่ดีซึ่งถ้าคนไทยด้วยกันก็หนึ่งไม่กลา้าสองไม่เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ไม่อยากละเมิดแต่มีฝ่ายชาวต่างประเทศมีบ่อยๆละเมิด ก็จะอยู่ละเมิดดึกคิงแล้วก็ก็หัวเรอเยาะว่าดึกคิงนี่ดคิงของไทยแลนด์คิงของยูงคยของพวกพวกคนไทยทั้งหลายนี่เป็นคนแย่และเมิดไม่ได้ในที่สุดถ้าละเมิดไม่ได้ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสียฉะนั้นก็ บางโอกาสกว่าขอให้ละเมิดจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีนี่พูดเลยเถิดพูดมากไปแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าไม่ได้มีความผิดคนที่นึกว่ามีความผิดพยักนะ พยักหน้าว่ามีความผิดจริงๆความจริงเขาไม่มีความผิดคนที่มาก่อนมีความผิดแล้วตัวที่คนที่พยักหน้าเนี่ไม่ได้แก้ไขผ,ผิดตรงนี้ไม่ได้แก้ไขลบลบความรับผิดชอบมันเป็นอย่างนั้น คือมันในเมืองไทยนี่คนไหนที่ทําอะไรไม่เคยเขาร้องค่อยร้อยก็ลาออกลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลยแม้จะทาอะไรผิดอย่างมากๆถ้าเป็นข้าราชการก็เรียกเขาเขากระทรวงข้ากระทรงเขา เขารุงเทพแล้วก็หมดเรื่องนานนั้นที่มีเขาคุกนี่พูดอย่างนี้ชักจะหนักจใจเขาว่าเรียกเขากรุงเทพแล้วเขาคุกแต่มีที่เกิดเกิดเรื่องเขาคุกแต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้วถ้าเป็นการละมือ ละเมิดพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อนเดือดร้อนไหลาทางทางหนึ่งต่างประเทศก็บอกเมืองไทยนี่พูดวิจารณ์พระเจ้าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ก็เข้าคุกมีที่เข้าคุกเดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัยบางทีเขาดา่าเราอย่างหนักหนักด่าเรายานังฝรั่งเขาบอกว่าในเมืองไทยนี่พระมหากษัตริย์ทุกทุกดา่าเข้าคุกที่จริงควรจะเข้าคุกแต่ว่าเพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่เห็นเขา ไม่มีใครกล้าเอาคนที่ดา่าพระมหากษัตริย์เขา้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อนเขาหาว่าพระมหากษัตริย์เป็นเป,เป็นคนที่ไม่ดีอย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักรจีคือจ,จักรจีใครมามว่าอะไรสนิดก็ บอกให้เขาคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุกตั้งแต่สมัยราชการก่อนๆเป็นกระบฏก็ยังไม่จับใส่คุกไม่ลงโทษราชการที่หกท่านไม่ลงโทษไม่ได้ลงโทษผูออ้ที่เป็นกระบฏมาจนกระทั่งถึงต่อมา รัชการที่เก้าเนี่ยใครเป็นขบฏซเรื่อก็ไม่เคยมีแต่แท้ที่จริงก็ทำแบบเดียวไม่ให้เขาคุดให้ปล่อยหรือถ้าถ้าเขาคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เขาคุกก็ไม่ไม่ให้ไม่ฟ้องเพราะว่าเดือดร้อน ผู้ที่ถูกด่าเป็นคนที่เดือดร้อนอย่างที่ถูกที่คนที่ละเมิดพระมหากษัตริย์นั่นละแล้วก็ถูกทำโทษไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อนพระมหากษัตริย์เดือดร้อนอันนี้ก็แปลกคราวนี้นักฎหมายก็ชอบ ให้ให้ฟ้องให้จับเขา้เขาคุกอันนี้นักกฎหมายก็สอนสอนนายกบอกว่าต้องต้องต้องฟ้องต้ององโทษก็นี่ขอสอนนายกว่าใครใครบอกว่าให้ลงโทษอย่าลงโทษเขาลงโทษไม่ดี ลงท้ายไม่ใช่นายกเดือดร้อนแต่พร,ระมหากษัตริย์เดือดร้อนอาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไหมไม่รู้นะ<ม>เขาทำผิดเขาด่าในเขาด่าพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนจริง เพราะว่าใครมาด่าเราชอบไหมไม่ชอบแต่ว่าถ้านายกเกิดเกิดให้ลงโทษแย่เลยแล้วนกักกฎหมายต่างๆก็จะให้ลงโทษคนที่ด่าในคนที่ด่าประ,ประ,ประมักสัตย์ทำไปทำมาเลยเยวต้องเอาว่าเขาด่านายก ถ้าด่านายกนายกเดือดร้อนไหมไม่ควรจะเดือดร้อนแต่ถ้าด่านายกพระมหากษัตริย์ก็ไม่ไม่เดือดไม่เดือดร้อนเพราะว่าเป็นเรื่องของนายกแต่ถ้าเขาดา่าพระมหากษัตริย์นายกเดือดร้อนเพราะว่าต้องเป็นคนจัดการ มันยุ่งอย่างนี้กฎหมายแล้วก็ก็สอนสอนนายกไวอย่างนั้นสอนนายกว่าใครใครมาด่าเราเราต่างาเขามัน,ม,นมันไม่ดีนี่พูดชักจะไม่ดีเพราะว่าชักจะเป็นส่วนตัวแต่ว่าเราเองก็ไม่ ไม่ขอบอกว่าควรจะทำอะไรควรจะรู้นักกฎหมายก็ต้องรู้ว่าทำอะไรถูกอะไรผิดไม่ต้องพูดทุกวันทุกวันทุกวันที่จริงเขาไม่ได้พูดทุกวันแต่เขาทำเทปเอาไว้หรือทำดีบีดีแล้วก็แจกทั่วแจกทั่วให้ลงท้ายคนก็ 听，看。